สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีเกาะนะคะ
บอกดูไฟมาถึงนี่แล้วนะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากเลยเมื่อวานได้หน่อไม้มาวันนี้เห็ดมา
ครบแล้วเนาะ
มาบรรจบ
คร
คบกันละ
บองค์ประกอบ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
<laughs> ค่ะแม่พีสวัสดี
ค่ะ
FC แม่พีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่สาวขยันมาก
ยินดีต้อนรับ
โอ้
แม่พีดูเพื่อนเพาะ
<laughs> เรื่องไงคะนั่นน่ะ
ไปดูสิหน่อขึ้นไวนะเห็นเพาะไป
ไป
อืม
กี่วันแล้วเนี่ย
ค่ะไปถ่ายดูเลย
เนาะ อันนี้เขาเรียกอะไร
เอาขนุนไป
ขนุนค่ะ
อ๋อขนุน
ดูสิมะขนุนหลาย
ขนุนแดงสุริยา
ขนุน
โอ้โหขนุนแดงใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
รุนแดงสุริยา
ดกมากเลยนะ
ไอ้ที่ผมไปกินบ้านแม่พีอ่ะ
ฮะอันนี้เหรอ
ไอ้ที่
พันธุ์นี้ใช่ไหม
สีแดงแดงอ่ะ
เออสีชมพูอ่ะ
ใช่ไหม
สีส้มๆแดงๆนั่นแหละ
อืม อืม
อ๋อโอ้โห
อันนี้คือไผ่
ไผ่สีทอง
สีทอง เฮ้ยมันคนละแบบบอกกับไผ่บ้านเฮาใบไผ่เหลืองนะคนละอย่างใช่ไหมพ่อเปา
คนละอย่างอันนี้มันเหมือนไม้ทางเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
สับทำฝากทำฝาได้มั้งอันนี้
เหรอ อืมหือ
โอ้โหป๋า
หือ
ทำไมหน่อสวยจังเลยเนี่ย
สวยเหรอ
อืม
ขึ้นทุกอันเลยหรือเปล่าน่ะ
ขึ้นทุกอันเลย
แทบจะทุกอันเลยนะเนี่ยอือ
ป๊า ด
มี
หือ
ทุกต้นเลย
นี่กำลังชำ
แล้วก็ทิ้งอ่ะ
ขนุนเนาะ
นี่ไง
เหรอ
นี่ไงพี่ออฟนี่ไง ในหนาเพื่อนน่ะ
อ๋อน้อยนาใช่ไหม
มาเคียบ
ติดลูกแล้วบอกโอ้
เป็นแล้วนะเนี่ย
ย
ดูโอ้โห
น้อยนาก็ติดลูกแล้ว
มีทุกอย่างนะบ้านพี่เขาอะ
อ๋อ
โอ
โอ้้ย
เป็นอะไรที่ชอบ
อันนี้เขาเรียกเรือนเพาะชำเหรอยังไง
เป็นออฟฟิศแต่ว่าอยู่เฉยไม่เป็นค่ะ
อ
ขยัน
เนี่ยทุกอย่างเตรียมไว้หมด
ืม โอ้โห
ในกล่องโฟมนั่นเตรียมเฉพาะผักบุ้ง
อ๋อ
โอ้โห
เพราะว่าน้องที่เขาขายของซีเฟสอะค่ะ
เออ
เราเพาะแล้วเอาไปขายแล้ว ที่เขาขายตามตลาดเขาจะยาวอย่างนี้แล้วต้นมันแข็งกินไม่แต่ของเราอะเพาะแบบกำลังอ่อนๆแล้วไปเขาบอก
โอ้โห
อ๋อ
พี่ทำให้หนูอีกหนูชอบ
อืม
โอ้โห
แบบนั้นน่ะอะไรเงี้ย
เอานะต้นกล้วยมันจะรวมเลยน่ะ
ก็คือทำให้ดูว่า
เครือมันใหญ่ เครือใหญ่อะ
ป่าแดง
ครับ
กล้วยต้นยาวแล้วคอมันหัก
ไปดูเครือใหญ่มาก
เออ
แล้วพี่น้อยทำอย่างนี้ค่ะ
เนี่ย มันไม่มีไม้ค้ำเหรอยังไง
เนี่ยพอตัดอย่างนี้แล้วมันเตี้ย
โอ้
อืม
พอเตี้ยแล้วแค่นั้นจะออกเครือแล้วค่ะเนี่ย
โอ
ออกเครือแล้ว
้
แค่ต้นนั้นจะออกเครือ
โอเคล็ดลับคือเราตัดต้นให้มันจะต่ำลงใช่ไหมคะ
ค่ะพอเขาเตี้ย
นี่ไงจะออกเครือแล้วนี่
ค่ะจะออกเครือแล้วค่ะ
อืม
ก็คือทำให้เขาเตี้ยค่ะ
นี่ไงแม่พี
โอ้ทำให้เขาเตี้ย
เตี้ยเนาะ เขาเรียกว่าโหลด
อ๋อ
นี่นะ FC นะครับ
คือมันสูงไป
ดูมะนาวพี่สาวฉัน
เขาบอกว่าถ้าไม่ทำแบบนี้
อือหือมีทุกอย่าง
มาแดงมะนาว
อย่างนี้เขาเรียกโหลด
มีทุกอย่าง
ให้เตี้ยลง
ว้ายดกมากเลย
นี่ดู
นี่เนาะ
นี่ไง
ฝั่งนี้เนี่ยเต็ม
แล้ว
ดู
มะนาว
กล้วยก็จะเตี้ยแล้วก็จะออก
มะละกอพี่เขาสิ แม่อ๊อฟมะละกอพี่เขาน่ะบนหัวจะน่ะ
หัวปีออกมา
โอ้เห็นแล้ว
คือ
<laughs>
พี่สาวถ่ายอยู่
โน้มให้มันเตี้ยแล้วเราจะได้เด็ดได้
อ๋
โอ
ง่าย
อ้โอ้โน้มมัน
โอ้
ให้มันเตี้ย
<laughs>
มีมะระเห็นไหมน้องสาวมะระอยู่
อ๋อมะกอนี้เรา
โห
ข้างหน้า
ก็ทำให้มันเตี้ยเหมือนกันเหรอ
มีทุกอย่างเลย
นั่นน่ะ
มะลาก็มีมะลาใหญ่นะนี่ดูใบ
กำลังออกลูกอะ
อ่า
อ
เขาออกมา
อ่า
ืม
โอ
เนี่ยไงเขากำลังแตก
้
ก็แตกใช่
มีมาแย่ๆด้วยนะ
ม
ใช่
ี
ว้าว
เยอะแยะรางวัลที่3
ใหญ่มาก
4 5มาหมด
นี่
โอ
เลย
นะ
้
มีพี่มีเนี่ย
อื
เหรอ
ม
ทอง
นกยูง
พ่อจ๋าหวานหวาน
ทอง
ทอง
พ่อจ๋าหวานหวานนี่ทองเอ้ย
บอกหวยลุงหน่อยสิทอง
ทองจ๋า
อืม
อ้อย
เรียก
อืม
เรียกแม่แม่ก็ชื่ออ้อย
อ้อย
อ
ทืองจ๋าเมื่อเช้าก็เรียก
ม
อย่าบ่นอย่าบ่นแขกนะเขาจะบ่นว่าไม่หลับไม่นอนกันมั่งหรือไงเนี่ย
เหรอ
อ
เหรอื
ม
ทองเอ้ย
ต้องเอาวิทยุมาเปิดให้ฟังเลยเนาะ
ไม่หลับกัน ค่ะ
มันจะจำ
ไม่หลับไม่นอนกันมั่งหรือไงเนี่ยเขาจะบอก
พ่อจ๋าเนี่ยพ่อจ๋าหวานหวานยัง
อ๋อ
ฮะ
ทอง
โอ
ทอง
อืม้
ชัดมาก
อ๋อ
เท่าไหร่อะทองเท่าไหร่เหรอ
เท่าไหร่
แก๊ปมาส่งของเขาถามเท่าไหร่แก๊ปก็ตอบนึกว่าคนถาม
ฮะ
อ้อยอ้อยอยู่ไหนเรียกอ้อยดิ
โอ้ย
โอ้ย
ถ้ามีคนมาจะเรียกไม่พ่อจ๋าก็เรียกอ้อย
อ๋อ
นกยูง
อ๋อ
โยง
ตอนนี้นะคะเราก็
มาบ้าน
มาชมอาณาจักรของแม่นกนะคะ
ถอดป้ายออกเพราะว่าได้ขายแล้วนะคะ
อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างเนาะ โอ้โหนะคะ
มาซื้อบ้านเหรอคะ
<laughs>
สวัสดีนะครับ FC
สวัสดีค่ะมาซื้อบ้านเหรอคะ
ค่ะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
เสียใจด้วย นี่นะครับ
ขึ้นมาบนนี้ค่ะคุณคะเดี๋ยวลื่น
บรรยากาศ บรรยากาศนะครับ FC โอ้บ้านใหม่
เชิญค่ะ
ไม่ที่สุด
ไม่ทันซะแล้วค่ะหลังนี้
โอ้โห
ว่าจะมาจองอยู่บอก
ไม่ทันแล้วค่ะมีเจ้าของมาแล้ว10 โมงเช้านี้
อ
โอ้หลอดืไฟสวยมากเลยนะแม่พีเนี่ย
ม อืม
เดี๋ยวเราจะมาดูในครัวกันก่อนเลยนะว่าเขาทำอะไรไว้บ้าง
ครัวเป็นอย่างนี้ค่ะ
ในครัวนี้ก็จะรู้พวก
โอ้โหแม่พีมาดูครัวแบบใหญ่มากเลยนะ
ที่ล้าง
กว้างมากเนาะ
สวยด้วยโอ้
ดูนี่ไหนกว้างยาวเท่า
โอ้โห
สวยมาก
ไหร่ครับในครัว
ค่ะ
เลย
5 เมตรค่ะ
5 เมตร
ค่ะ5 เมตรคูณ 3 เมตร 50 ค่ะ
ด้านกว้าง 3 เมตร 50นะครับโอ้โหนี่ก็เป็นในครัวนี่ผสมได้เลย
โอ้โห สวยมาก
อันนี้เป็นวางเตาแก๊ส
คือ อ๋อนี่เตาแก๊สเนาะอันนี้ที่เก็บถังแก๊ส
อันนี้เป็นถังแก๊สแล้วก็เจาะสายขึ้นมา
อ๋อต่อสายขึ้นมา
ก็เป็นนอนในครัว
ค่ะ
นี่ซิง
อืม
อันนี้ก็เป็นลิ้น
น้ำ
กว้างมาก
ชัก
เก็บอ๋อเก็บถ้วยชามเก็บพวกช้อน
เก็บ ส่วนมากโดยภาพรวมก็จะเก็บพวกอาวุธมีด
อ๋อถ้วยชามช้อนอะไรต่างๆนะ
เพราะว่าไม่ให้วางค่ะ ได้ค่ะ
ที่ระบาย
แล้วก็จะ
ก็เป็นห้อง
อากาศได้
มีปลั๊ก
เก็บ
เรียบร้อย
ไฟไว้ให้
ของข้างล่างได้
นี่
อืมสุดยอดเลย
อันนี้ก็แถมให้
กว้างมาก
เป็นเซต
ค่ะ
เอ๊ะที่นี่เขาก็มีมุ้งลวดเหมือนกันนะติดมุ้งลวดไว้ให้นะ
มีให้หมดให้หมดค่ะเหล็กดัดมุ้งลวดให้หมด
อาจจะมีไม่มีที่ดูด
ก็
อากาศ
ดูที่ลูกค้าเพราะว่าบางคนเขาจะติดไซส์ไหนตัวไหนอะไรเงี้ยก็มาคุยกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาติดให้
อ๋อจะติดหรือเปล่า อ๋อ
โอ้กระเบื้องสวยมากเลย
เดี๋ยวเจาะให้ใช่ไหม
ค่ะ
นะนี่
อืม
เพราะว่ามันต้อง
กระเบื้องเนี่ย
สีสวยเลยเนาะ
มีที่ดูด
โอ
กระเบื้อง
้
อากาศ
งามมาก
ลายไม้
สวยมาก
ก็โอเค
ประตูก็เข้าได้สองฝั่ง
ค่ะคือเวลา
อ๋อตรงนี้ด้วย
ถ้ามีแขกอยู่ในห้องโถงเข้ามาก็ไม่ต้องผ่านก็เข้าประตูนี้
อ๋อ อันนี้
อืมใช่ค่ะ
ได้เลย ออกจากโรงรถก็เข้า
อันนี้จอดรถได้กี่คันครับเนี่ย
สองคันค่ะ
สองคันเนาะ
คันนู้นมาเสียบนี่แล้วคันนู้นต่อ้
โอ สองคัน
คันอันนี้จะเป็นไซส์เล็กของโครงการ
อ๋อ อันนี้กี่ตารางวา
โอ้ 57ค่ะ
57ก็ถือว่าโอเค
อันนี้ห้องนอนเล็กค่ะ
สวยมาก
อันนี้ห้องนอนเล็กห้องล่างเนาะ
ห้องนอนเล็ก ค่ะ ห้องนอนเล็กแต่ไม่เล็กค่ะ
อันนี้
โหไม่เล็กนะคะ <laughs> สำหรับเรา
อันนี้คือทำ เบเกอร์ไว้ก็คือติดแอร์ใช่ไหม
ค่ะเบเกอร์แอร์แล้วก็
เบเกอร์แอร์เขารองรับไว้ก่อน
ของเราจะมีปลั๊กสวิตช์มีปลั๊กให้ทุกมุมค่ะเนี่ย
อันนี้คือจะบัวใช่ไหมพี่ อ๋อ ปลั๊กไม่ต้องกลัวเนาะ
ค่ะสายจุ๊บทีวีสายอากาศทีวีติดให้หมด
คือต่อไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเลยเพราะว่าถ้าลูกค้ามาอยู่แล้วมาต่อทีหลังต้องเปลืองทาสี
คุณติด มันจะลำบากมันจะรื้อ
ค่ะ
มันจะรื้อ
อันนี้ก็เบเกอร์สำหรับติดแอร์
ติดแอร์พวกนี้เนาะ
ถ้าเขาเอาหัวเตียงมาทางนี้ก็จะมีปลั๊ก เอาหัวเตียงมาทางนี้ก็มีปลั๊กโดยภาพรวมตรงนี้เป็นทิศตะวันตกก็ต้องวางตู้เสื้อผ้าอยู่แล้ว
อ๋อ อืม
แล้วก็มีปลั๊กให้ตรงนี้อีก
นี่เนาะ
หลายร้อยบาทนะคะน้องสาว
กรอบรูปหลุยนะคะทุกคน
อ๋อ
เป็นกรอบรูปเป็นหลุย
โอ้
ให้ดูสวยงาม
เวลาเบเกอร์ควบคุมตรงเนี้ยคือ
อ่าฮะ โซนเป็นโซนๆไป
เป็นโซนไฟเวลาเขา
อ่า
ใครอ่ะ
ช็อตเขาอะไร
นี่ก็น้ำ
ห้องน้ำ
ก็ได้
นี่ค่ะ
ก็จะมีชักโครกก็มี
อันเนี้ย ก็คือบอกเนี่ยน้องถามว่าทำไม
ที่ วาง
อืมห้องน้ำนะคะทุกคน
น้อยต้องใช้ไฟแบบนี้
ก็
หรูมากเลย
ได้เลยนะ
สวยงามมากนะคะแต่อันนี้มีเจ้าของจองแล้วนะทุกคน
ห้องน้ำน่าจะมี
เนาะ เนี่ย
แล้วก็เราก็ใช้แค่เจ็ด
นี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งห้องใหญ่นะทุกคน
ของเต็มเลยตรงนี้
เป็นไงฟ้า
อันนี้ก็จะเป็นชุดห้องนอนใหญ่ใช่ไหมแล้วก็มีห้องน้ำในตัว
ห้องนอนที่สองค่ะ มีห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในห้องนอนด้วยค่ะ
อ๋ออันนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวเป็นห้องนอนใหญ่เขาเรียกว่าห้องนอน
อืม
ดูไฟดิคะไฟ
เนี่ย
โอ้ยสวยมากเลยป้าทำไมสวยจัง
ค่อนข้างจะครบเลย
อันนี้ห้องนอนใหญ่
เลย
ค่ะ
นี่หลอดไฟอ่ะ
นี่ ไฟมาเป็นอันนี้เป็นห้องขนาดกลางหรือเปล่า
ค่ะ
นี่ห้องนอนกลางเนาะ
ค่ะ
สวยมากนะ
ก็จะเป็น เป็นหนุ่ม มันไม่ได้อยู่นอนกัน
กว้างมาก
สองห้องน้ำเนาะ
ค่ะสองห้องน้ำ
สามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะกว้างมาก
เดี๋ยวจะพาไปดูหลังนู้นสามห้องน้ำ
อ๋อ
สามห้องนอนสามห้องน้ำหลังติดกัน
อ๋อ
เด็กเล่นอะไร
เดี๋ยวเขาก็ซื้ออะไรเข้ามาใส่เนาะ
เป็นบ้านหลังใหญ่เลยทีเดียวนะคะเนาะ สามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะทุกคน อันนี้เป็นหลังที่สองนะทุกคน โอ
มีห้องน้ำในห้องนอนสองห้อง
้
อ๋อ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำในตัวอีก
ห้องค่ะห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำในตัวห้องน อันนี้ห้องนอนใหญ่ห้องนอน
ค่ะ ห้องนอน
โอ้โห
ย่อมห้องนอนกลาง
ห้องครัวใหญ่มากกว้างมาก
กลางแต่ว่ายาว5 เมตรกว่าห้องน้ำห้องนอนกลาง
ถูกใจพื้นสีเนี่ย
อันนี้ห้องครัว
ค่ะ ใหญ่มาก
ห้องนอนกลาง5 เมตรกว่า ก็มีห้องน้ำในห้องนอนสองห้อง
อื
ปลาพิสูจน์เลย
ม
พิสูจน์เลยห้องน้ำ
พิสูจน์เลยมาสั้นเปาๆอ่ะ ก็จะเป็นสไตล์เดียวกันเนาะ นะคะ แต่ก็เป็นห้องใหญ่
ห้องน้ำเราจะทำเป็นแบบเนาะเวลา
กลมๆนี่อะไร
อุ้ยไฟ
ไอ้ที่ใส่ไอ้สายอากาศเนี่ย
โคมไฟ
สายอากาศทีวีอ่ะ เขาเตรียมไว้รอไว้เลยว่าเขาเดิน
ชุดห้าชุดเลย
รอไว้แล้ว รอที่จะทำคุณจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เขาไม่ว่า
อุ้ยสวยมาก
อยู่ที่ลานจอดรถนะคะ ก็ เนี่ยพื้นที่จอดรถนะคะก็จอดได้2
วางรถเรียงเลยแบบนี้ใช่ไหม
คัน
เอาไว้ปลูกเล็กน้อย
น้ำลอยฟ้าเนี่ยนะแม่พี่
ฮะ
น้ำลอยฟ้าเนี่ยนะ
โอ้ โอ้น้ำลอยฟ้า
คือที่ทำไว้ให้อย่างเงี้ยเวลาฝังดินนะเวลามันแตกมันซุดเราก็ต้องมาทุบมาตามหาแต่ถ้าอย่างเงี้ยรั่วซึมแล้วเรารู้เลย
อืม อ๋อโอ้
อ๋อทำรอยไว้เลยใช่ไหม
ค่ะทำรอยไว้เลย
โห
มันก็ดีเหมือนกันนะ
โอ้
ผมอ่ะอยู่ที่บ้านอ่ะผมหาดูละมันรั่ว
มีตู้ขยะด้านมุมนะคะ
ค่ะคุยแล้ว ก็ ไม่เดิน
เนาะมีประตูด้วยนะคะ
เดี๋ยวอันนี้มันเป็นชั่วคราว
คือ เจ้าหมาก็ไม่สามารถคุยได้เนาะ
มาปิดไฟเต็ม
แล้วก็เปิด
มีทาง
นี่ก็จะเป็น